Feedback ซีรีส์เป็นยังไงบ้างคุณจอม
ความกลิ่นความรัก
ผมว่าก็กำลังกำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจากดูจากเรตติ้งครับก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีครับก็หวังว่าอ่าจะมาดูกันเพิ่มเยอะๆนะครับผม
เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้กับกับกับการแสดงครั้งนี้
ไปไหนมา
อ่าก็เราเราไม่ได้คาดหวังกระแสตอบรับหรอกครับเราแค่เหมือนกับว่าเรา enjoy กับการทำงานทุกๆเรื่องมากกว่าครับ
ไปไหนมาไหนมีคนเรียกว่าจอมจ๋าแล้ว
มีบ้างแล้วครับ
จอ
<laughs> มีบ้างนะครับ
อย่างล่าสุดก็คือซีรีส์ของเราอะโดนดูดไปลงช่อง YouTube อะไรอย่างเงี้ยแล้วเออ
เหรอ
ใช่แล้วดูดเสียงอีกอะไรเงี้ยจนคนคิดว่าแบบคุณภาพลงใน YouTube มันไม่ดีอะไรคนเทใจไปดูเรื่องอื่นแล้วอันนี้เราทราบ
อ๋อไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเลยครับ อ๋อมีการดูดไปลง YouTube ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ติดเทรนด์อะไรอย่างเงี้ยเออ
แบบผิดลิขสิทธิ์อะไรเงี้ย
อ๋อ
คุณจอมปรามหน่อยสิคะ
อ๋อดูถูกลิขสิทธิ์เถอะนะครับผม
<laughs> เออคุณจอมลงดาบทีค่ะว่าแบบคนแอบดูดไปลงไปทั่วเลย
ครับก็ลงดาบลงดาบยังไงดีพี่ <laughs> ก็เอ่อก็เหมือนกับ เอ่อคิดซะว่าช่วยช่วยสนับสนุนเอ่อทุกๆแรงกายแรงใจที่ทีมงานทุกคนตั้งใจทำแล้วกันนะครับช่วยถูกเอ่อช่วยดูแบบถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับเพื่ออ่าทางทีมงานจะได้มีรายได้กลับไปเพื่อผลิตผลงานดีๆต่อไปในอนาคตด้วยนะครับผม
เหมือนแฟนคลับเราก็คือเป็นปากเป็นเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็ แอดแฮชแท็กไปทาง YouTube Thailand อะไรอย่างเงี้ยว่าให้ช่วยจัดการหน่อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมครับผม
เออเหมือนเขาก็แบบ support เราด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ ครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆครับที่เป็นหูเป็นตาให้นะครับผมแล้วก็อ่าอย่างอย่างอย่างที่บอกครับผมว่าการที่ดูแบบถูกลิขสิทธิ์เนี่ยมันช่วยส่งเสริมหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นรายได้ให้กับผู้ผลิตหรือไม่ก็อ่าความถูกต้องทางกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยครับเราเรามาทำสิ่งที่ดีกันดีกว่าครับผม
อืมพอหลังจากนี้ไปความเข้มข้นมันจะแค่ไหนคุณจอมกับคุณใหญ่
ดีมากๆครับโดยเฉพาะ อี พี หก ผมชอบมากๆครับแม้แม้แต่เราที่เราเป็นนักแสดงแล้วเรามาดู Final Product ทีเรารู้สึกว่ามันน่ารักมากๆครับผมอยากให้ติดตามกันจนถึง อี พี สิบสอง เลยครับแต่ว่าก็ อ่า อี พี ห้า ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่ดู
อืม
อี พี ห้า อี พี หก ก็จะดูไม่ได้
มันก็ต้องอยู่แล้วครับ
รสชาติ <laughs> บางคนก็อาจจะเอ้ยไหนอ๋อพูดว่า
เออ
อี พี หก อ่ะดูแต่อีพี
อ่ะไม่งั้นอย่างอี
หกอะไรอย่างเงี้ย
พีหกที่เราชอบมากมันชอบมันมีตรงไหนที่รู้สึกว่าสามารถบอกได้ว่าเราชอบมันทัดใจ
อ่าซีนความแบบ บอกก็ spoil อ่ะฮะ <laughs> ก็เลย
เล่าเล่าแบบว่าเล่าแบบไม่รู้เรื่องแบบเล่าให้เพื่อนฟัง
อ่าครับผมก็เป็นซีนที่แสดงความรักต่อกันครับผมแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นซีนแสดงความรักต่อกันอย่างชัดเจนครั้งแรกของอ่าตัวตัวตัวละครหลักเราเรารู้สึกว่ามันน่ารักมากๆครับ
เพราะอย่างเรื่องนี้เขาบอกว่าเราก็เคมีสาธารณะอย่างอยู่ใกล้พี่อะไรนะ
อ่า อ่าพี่ไต้ฝุ่น
ใหญ่
เออพี่ไต้ฝุ่นก็ได้แล้วก็เออเป็นยังไงบ้าง
แล้วแล้วก็ไบร์ท ครับผม ก็ขอบคุณทุกกระแสตอบรับครับก็นั่นแหละครับเราเราตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ครับแล้วก็อ่าทุกๆคนก็ตั้งใจมากๆครับแล้วถ้ามันเคมีออกมาดีทุกคนบอกว่าน่ารักเราก็ชื่นใจครับ
เออ
อีกเรื่องหนึ่งที่คนก็ยังรอดูกับพี่แอฟ
เรื่องคนก็ยังรอ
อืมหารักด้วยใจเธอใช่ไหมผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
ซีรีส์กับ
ว่า <laughs> ว่าเมื่อไหร่นะครับเอ่อ พฤศจิกาธันวานี้ก็คิดว่าน่าจะได้ดูกันครับผม
มีมีแฟนๆถามถึงเยอะไหมคะว่าเมื่อไหร่จะได้ดู
เยอะมากเยอะมากจริงๆเป็นกระแสใหญ่ๆมาสองรอบแล้วนะครับผมแต่เหมือนว่าเอ่อเหมือนเราเหมือนเหมือนเหมือนได้ยินมาว่าคือทางประเทศจีนหรืออยากอยาก
ค่ะ
on พร้อมๆกับไทยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นน่าจะเป็นการทำงานประสานงานทั้งสองฝ่ายด้วยครับ
รู้รู้สึกไงเขาก็เรียกร้องกันเยอะมากให้รีบได้แล้ว
อยากดูแล้ว
ก็อยากดูเหมือนกันครับผมก็เลยก็เลยรอดูอยู่เหมือนกันครับแต่ก็เราเราเข้าใจทุกฝ่ายว่าสุดท้ายแล้วมันมัน คือถ้าเกิดมันไม่มีปัญหาอะไรมันก็คง on on ไปแล้วแหละครับ
spoil หน่อยทำไมถึงแบบแฟนๆคิดว่าทำไมแฟนๆถึงอยากดูเรื่องนี้
สุดท้ายคำถามสุดท้าย
อ่าเพราะว่าอ่ากระแสที่มันเกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องที่มันน่าสนใจครับผม ครับผม
ยังถามไม่ถึงไหนเลย
คำถามสุดท้ายนะคะ
เอา
โอเคค่ะอ่ะต่อ
ครับก็เป็นเรื่องของกระแสที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องความน่าสนใจของพล็อตเรื่องนะครับแล้วก็ประกอบกับเป็นรีเมคจากซีรีส์ที่มันอ่าโด่งดังมากๆในประเทศจีนนะครับก็เลยคิดว่าเลยทำให้เป็นเหตุผลที่ทำให้คนหลายๆคนติดตามกัน
อันนี้มันอันนี้มันถ่ายมานานยังถ่ายจบ
คิดว่าถ้าละคร
นานแล้วครับเอ่อเกินปีหนึ่งได้แล้วครับจบประมาณสิงหาปีที่แล้วครับ
มานานยัง
คิดว่าถ้าละคร on กระแสความจิ้นเรากับแอฟจะยิ่งเพิ่มขึ้นไหม
ก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
คือในเรื่องมันจะมีความอะไรกุ๊กกิ๊ก
อ๋อมีอยู่แล้วครับเนื่องจากมันเป็นซีรีส์แนว romantic comedy เนาะมันก็จะมีความน่ารักน่ารักไม่ไม่เครียดมากครับผม
อืม
อืมใครจะขำมากกว่ากัน comedy ระหว่างนนท์กับพี่แอฟ
ใครจะขำมากกว่ากัน
เออใครจะ comedy มากกว่ากัน
เอ่อ ผมว่าพี่แอฟเพราะว่าความแปลกใหม่ที่ทุกคนไม่เคยได้เห็นจะทำให้ทุกคนเซอร์ไพรส์ในตัวพี่แอฟ
แล้วพอเราเห็นในตัวพี่แอฟเราเซอร์ไพรส์ไหมว่าผู้หญิง
เซอร์ไพรส์
เขาทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เซอร์ไพรส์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 ครับ
เซอร์ไพรส์ยังไงบ้างเขาผู้หญิงคนนี้เขาขำได้ขนาดนี้เลยเหรอหรือว่ายังไง
ท้ายแล้วนะ
คือคือคือจริงๆมันไม่ใช่ว่าเขาเขาขำยังไงแต่เหมือนเป็นวิธีที่เขาเล่นมันที่มันทำให้เราขำมากกว่าครับ
เออ อ่ะแล้วพอตอนเราเราพอได้ร่วมงานเรื่องแรกนี้เราตกใจในความที่รู้สึกว่าแอฟทักษอรมาได้เบอร์นี้เลยเหรอ
ตกใจครับตกใจเพราะตอนเวิร์กช็อปมันก็จะประมาณนึงแต่พอเราเล่นจริงเราเห็นพี่เขาใส่เต็มเราก็รู้สึกสนุกไปกับเขาครับผม
แสดงว่าภาพแอปที่เคยเห็นมาก็คือ
แป๊บนึงแป๊บนึง
หมดไปเลยหมายถึงว่าลบภาพไปเลยเรียบร้อย
ครับผมครับผม
เออ
อ่ะน้องกูถามถึงคอมเมนต์ที่บอกว่าอื้อหือกับพี่แอฟใครในรูปพี่
อ่า
เออมาอื้อหืออะไรเราน่ะ
แอฟว่าอื้อหือ
เอาก็ชมพี่เขาเขาสวย
เออ
แล้วทำไมจบแค่นั้นอ่ะไม่พิมพ์ต่อ
มากๆครับ อะไรนะครับ
ไม่พิมพ์
ไม่ชม
อ๋อ
ต่อ
เลย ทำไมเราไม่ชมไปแบบชัดๆเลยพี่
<laughs> ก็ก็ ก็ก็อยากพิมพ์ต่อครับแต่ก็เราเคยชมพี่เขาไปแล้วนี่ก็เปลี่ยนคำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเปลี่ยนวิธีชมไปเรื่อยๆครับผม
อืม เออ
เหมือนเปียมเขาเลยมาต่อให้เลยว่า ชมว่าสวยก็ก็พิมพ์ก็พิมพ์ต่อสิอะไรอย่าง
อ่าสวยก็พูดมาเลยสิคะ
เออ
งี้
ครับผมก็ ก็ได้เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมเมนตรงๆเลยก็ได้ครับว่าสวยสวยมากเลยครับ
เออ
เออ
เอออาจจะรู้สึกไงว่าแฟนๆก็จับจิ้นกันสุดเลย
อ่าก็ดีดีใจอยู่แล้วครับคือผมมองว่ายิ่งยิ่งเดี๋ยวเราจะมีซีรีส์ด้วยกันด้วยมันก็ยิ่งเป็นผลดีเนาะกับการที่มีแฟนๆรอรอคอยติดตามกระแสจิ้นต่างๆครับ
มันรู้สึกไงบ้างพี่ถามตรงว่าแบบคนก็รอให้แบบเราคบกันจริงๆอะไรอย่าง
อืม เออเขาอยากว่าอยากให้คู่จิ้นเป็นคู่จริงอ่ะ
อืม อ่าก็ถ้าในอนาคตมันพัฒนายังไงก็ ก็เดี๋ยวเป็นเรื่องของอนาคตครับแต่คำตอบดารามากแต่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแหละ
แล้วตอนนี้พัฒนาไหมตอนนี้พัฒนาไหม
อ่าแสดง
ก็เป็นเป็นพี่ที่สนิทมากๆคนหนึ่งครับผม
ที่สุดไหมที่สุดไหม
แสดงว่า
ที่สุดครับ
แสดงว่าโอกาสพัฒนามีเยอะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อมี
แป๊บนึงค่ะ
อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับพี่ใช่ครับ
อ่าแสดงว่าเราก็อยากพัฒนาไปเรื่อยๆถ้ามีโอกาสถ้าได้
มันมันมันไม่ใช่เรื่องของผมคนเดียวอันนั้นอันนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดในอนาคตมันมันเกิดอะไรขึ้นก็เป็นเรื่องของอนาคตครับอันนั้นมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถกำหนดได้อยู่แล้ว
เห็นไหมเห็นไหมว่ากระแสเขาเชียร์เราเยอะ
กระแสแรงนะ
อ่าใช่ครับใช่ครับก็ก็หวังว่าจะหวังว่าทุกคนจะรอติดตามนะครับผม
หมายถึงว่าให้เป็นคู่จริงอะไม่ได้ซีรีส์
อ๋อตายละ ก็ เดี๋ยว
อ่ะเขินนะเขินนะดูเขินนะ
เขินเขินครับก็พี่เขาเป็นคนสวยน่ารักอยู่แล้วการที่อ่ามีคนจับคู่เรากับพี่เขามันก็
เสียกัน
เราเราเราก็เราอืมเราเรามันก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องกระแสจิ้นๆอย่างนี้กับพี่แอฟบ้างไหมคะ
มีครับคือผมมีคุยกับพี่แอฟอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับใช่ครับ
เรียกว่าไงบ้างคะ
แล้วพี่เขาว่าไงบ้าง
เขาเขาก็ happy ครับคือสุดท้ายมันเป็นไปในเชิงบวกเนาะมันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว
อืมเหมือนคนก็จริงๆกระแสบวกซะเยอะเหมือนเยอะเยอะมากๆเลยแหละอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมครับผมจริงๆมันมีทั้งมันมีทั้งลบทั้งบวกแหละแต่ว่าอ่าเราเราก็เราก็พร้อมพร้อมพร้อมรับฟังทุกๆความเห็นอยู่แล้ว
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ไหม
อะไรครับ เป็นไปได้ไหม คู่จริงใช่ไหมครับ
พูดจริง
ก็ถ้าเป็นคู่จริงเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันก็ได้ครับผม
อ่า
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
insert หน่อยค่ะ insert หน่อยค่ะ
ค่ะ
insert แล้วค่ะ
ให้ insert นะคะแล้วก็ถ่ายรูป
แสง อืม แสงมันคมเลยอ่ะ แสงมันไปเลยอ่ะ